ถ้าเราไม่ยอมรับให้มีการฉายหนังที่มีมุมมองที่หลากหลาย รับรองได้ว่าธุรกิจหนังไทยไปไม่รอด สิ่งหนึ่งของ Breaking the Cycle คือมันอาจจะเป็นหนังที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง เรื่องแรกของไทยหรือเปล่า จะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม เกี่ยวกับการเมือง เกี่ยวกับพรรคนู้นพรรคนี้ คือเราอย่าเพิ่งไปตัดสิน ว่าเอ้ยมันเกี่ยวข้องกับคนคนนี้คนที่เราไม่ชอบ แต่ว่าเราอยากดูมุมมอง ทัศนะของน้องๆรุ่นใหม่ที่เขานำเสนอในงานศิลปะ ตรงนี้ต่างหากที่ที่สำคัญที่สุด การพัฒนาศักยภาพคนทำงานเนี่ยสำคัญ แล้วหนังแบบนี้แทบจะไม่มีเลยอ่ะในในในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย อุดมการณ์หรือว่ามุมมองที่มันมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ อันเนี้ยต่างหากที่เราคิดว่าต้องปลูกฝังอยู่ในสังคมไทย ถ้าเราไม่ยอมรับการดูหนังอย่างหลากหลายนะ อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยไม่มีทางโตได้ เจ๊ง เพราะสิ่งที่คนดูมันดูมันจะซ้ำอยู่อย่างเดิม คนทำก็ซ้ำทำซ้ำๆไม่พัฒนาตัวเอง พื้นที่การรับชมหรือการดูหนังที่มันหลากหลาย มันจะต้องไม่ใช่ถูกผูกขาดด้วยตลาดผู้ขายน้อยรายสองเครือใหญ่
ชวนอาจารย์คุยเรื่องเอ่อหนังเรื่อง Breaking the Cycle ครับอาจารย์อาจารย์คิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
จะโดน breaking วะเนี่ยฮะไม่โดนใช่ไหมจะโดน breaking the cycle หรือเปล่านะเอ่อดีมันเป็นสารคดีเท่ายังไม่ได้ดูเนาะพูดแบบคนไม่ได้ดูก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่า ทุกครั้งที่เห็นน้องๆหรือว่าคนทำหนังหน้าใหม่อ่ะเออตื่นเต้นรู้สึกยินดีมากรู้สึกว่าเออเราควรที่จะเราควรที่จะเปิดโอกาสนะคะเราควรที่จะรับฟังนะคะเปิดโลกทัศน์แล้วก็ดูผลงานใหม่ๆใช่ไหมแล้วหนังประเภทนี้มันมันเป็นหนังสารคดีเนาะซึ่งเท่าที่ทราบเนี่ยเป็นการติดตามถ่ายเอ่อเป็นระยะเวลาหลายปีเนาะจะห้าปีหรือหรือทำนองเนี้ยนะโดยความสนใจของคนทำหนังเองโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรล่ะพรรคพรรคนี้เขาไม่ได้สั่งให้มาถ่ายหรืออะไรถ้าถ้าเข้าใจแบบแบบนี้เนาะคืออันนี้อ่านมานะคือเขาก็บอกว่ามันไม่ได้ทุนพรรคด้วยนะมันเป็นทุนที่เขาไปขอมาจากแหล่งทุนต่างประเทศหรือเปล่าหรือว่าทุนของเขาเองติดตามหนังหนังสารคดีเนี่ยมัน มัน มันเป็นหนังที่ทำยากอะทำยากแล้วก็ set set up ไม่ได้ใช่ไหม แต่ สิ่งหนึ่งของ Breaking the Cycle คือมันอาจจะเป็นหนังที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง เรื่องแรกของไทยหรือเปล่า ใช่ไหมคะ เออน่าสนใจเหมือนกันว่า ยังไม่รู้ว่ามุมมองของ Breaking the Cycle คืออะไร แล้วก็อยากให้ทุกคน รวมทั้ง คนที่ จะชอบหรือไม่ชอบก็ตามเกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับพรรคนู้นพรรคนี้ อาจจะต้องไปดูมุมมองของคนรุ่นใหม่ คือเราอย่าเพิ่งไปตัดสิน ว่าเอ้ยมันเกี่ยวข้องกับคนคนนี้คนที่เราไม่ชอบแต่ว่าเราอยากดูมุมมอง ทัศนะของ น้องๆรุ่นใหม่ที่เขานำเสนอในงานศิลปะหรือว่าในงานที่เรียกว่าต่อไปนะมันเป็น มันเป็น creative economy เนาะถ้ามองในมุมภาพยนตร์ที่เป็นเครื่องมือหนึ่งของ creative economy อ่ะ ตรงนี้ต่างหากที่ที่สำคัญที่สุด การพัฒนาศักยภาพคนทำงานเนี่ยสำคัญนะคะ แล้วก็การเปิดมุมมองที่เกี่ยวข้องกับหนังที่จริงๆมันอาจจะ ไม่ใช่หนังเกี่ยวกับการเมืองล้วนๆก็ได้นะ เนี่ยกำลังมองดูอยู่ว่ามันอาจจะเป็นหนังเกี่ยวกับ ความ อันนี้เดานะ ชีวิต คนที่ มันต่อสู้กับอะไรบางอย่างหรือเปล่า มุมมองตรงนี้ก็มองได้เช่นกัน แล้วหนังแบบนี้ แทบจะไม่มีเลยอ่ะ ในในในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยน่าไม่น่าจะมีด้วยนะมันจะมีหนังแต่แบบ หนังรักชาติคือหนังของฝ่ายอนุรักษ์ที่รักชาติเชิดชูชาติเชิดชูวีรบุรุษหรือว่าเชิดชูที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ เราเรียนในแบบเรียน ใน ระบบใช่ไหมคะแต่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเขาก็รักเหมือนกันเนาะแล้วเขาก็พยายามที่จะเชิดชู เรียกว่า อุดมการณ์หรือว่ามุมมองที่มัน มันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะอันเนี้ยต่างหากที่เราคิดว่า ต้องปลูกฝังอยู่ในสังคมไทยเพราะถ้าเกิดเราไม่รับดูถ้าเราไม่ยอมรับการดูหนังอย่างหลากหลายนะ อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยไม่มีทางโตได้ เจ๊ง ถ้าเราไม่ยอมรับให้มีการฉายหนังที่มีมุมมองที่หลากหลาย รับรองได้ว่าธุรกิจหนังไทย ไปไม่รอด เพราะอะไร เพราะสิ่งที่คนดูมันดูมันจะซ้ำอยู่อย่างเดิม คนทำก็ซ้ำทำซ้ำๆไม่พัฒนาตัวเอง รัฐบาลสบายใจ ก็ save save ตัวเองด้วย ทุนก็ไม่ต้องให้เยอะ เอาทำตามนี้แหละ ทำไม่ทำก็ไม่ให้นะ อาจะมาจัดการเนี้ย อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องปลูกฝังอีกอันหนึ่งคือเรื่อง space คำว่า space คืออะไร พื้นที่ ถามว่าพื้นที่คืออะไร พื้นที่การรับชมหรือการดูหนังที่มันหลากหลาย มันจะต้องไม่ใช่ถูกผูกขาดด้วยตลาดผู้ขายน้อยรายสองเครือใหญ่ แต่เราอยากจะมีสเปซที่มันเป็นพื้นที่ทางปัญญา พื้นที่ที่เราจะเรียนรู้งานศิลปะที่ถ่ายทอดด้วยสื่อภาพยนตร์นะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นมุมมองที่หลากหลาย แล้วทั้งคนหลายๆวัยสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้ในสเปซนั้น โอเค คุณอยู่บ้านดูสตรีมมิ่งก็ได้ แต่เวลาดูสตรีมมิ่งคุณดูคนเดียวนะ สะดวก ไม่ต้องเดินทางไม่เสียเงินมาก แต่ถ้าคุณมี space สังคมจะได้ประโยชน์มากๆ แต่แน่แหละ การลงทุนเรื่อง space ต้องใช้งบ แต่ที่สำคัญที่สุด การรักษาให้มันอยู่รอดสำคัญกว่ายิ่งยิ่งกว่าการลงทุนอีก ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นใหญ่มากนะคะ ก็ขอไม่พูดวันนี้มันจะเป็นประเด็นยาว สเปซเนี่ยสำคัญจะเป็นกลไก support เพื่อปลูกฝังให้ทำไมฮะ คนดูทำไมฮะ ดูหนังมีวัฒนธรรมการดูหนังที่ยอมรับได้ว่าเนื้อหาแบบนี้มันมีในโลกนี้ด้วยเหรอวะ เออ มี คนคิดแบบนี้มีในโลกนี้ด้วยเหรอวะ มี เฮ้ย ทำไมคนนี้คิดเหมือนเราแต่เราไม่กล้า ไม่กล้าแสดงออก เห็นไหมมันมี แล้วมันไป แล้ว แล้ว แล้วการคิดหรือการแสดงออกด้วยศิลปะ ด้วยความเชี่ยวชาญทักษะการถ่ายภาพ การใช้เสียงหรือการแสดงต่างๆ การใช้เพลงเนี่ย มันจะยิ่งไปเรียกว่าหล่อหลอมให้คนไทยยกระดับนะ ทั้งทางด้านศิลปะ แล้วก็สติปัญญานะคะ เป็นการศึกษานอกระบบที่คุ้มค่ายิ่งกว่าคุ้ม ไม่งั้นต่างประเทศเขาไม่ลงทุนหรอกนะคะค่ะ